พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารและวัดสุทัศน์เทพวราราม เวลา 17:28 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในการนี้ทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าเดิมชื่อวัดใหม่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จมาประทับเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกจึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดบวรนิเวศวิหารภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญ2องค์พระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสะตะพานจังหวัดเพชรบุรีและพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงทอดพระไตรและถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้พระพรหมวชิระรังสีเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารถวายพระกิ่งบวนรอบ 12 รอบพระนักษัตริย์เนื้อทองคำและเนื้อนวโลหะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร วัดบวรนิเวศวิหารเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่เสด็จออกทรงผนวดหลายพระองค์และเป็นที่สถิตของสมเด็จพระสังฆราชถึง4พระองค์ทั้งยังเป็นแหล่งกำเนิดการศึกษาของคณะสงฆ์คือมหามกุฏราชวิทยาลัยปัจจุบันมีพระพรหมวชิระรังสีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม115รูป
พระพุทธศรีสักยมุนี พระพุทธตรีโลกเชษฐ์และพระพุทธเศรษฐมุนี ปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 72 รูป และสามเณร 23 รูป
โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกภายในวัดสุทัศน์เทพวรารามยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และได้เชิญพระบรมราชสรีรังคารมาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระพุทธศรีศากยมุนีเมื่อปี 2493 และมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ในวันที่ 9 มิถุนายนของทุกปีทั้งนี้ในวันที่ 31 สิงหาคม 2566 กรมศิลปากรได้กำหนดเขตโบราณสถานของวัดสุทัศน์เทพวรารามให้มีพื้นที่โบราณสถาน 28 ไร่ 76 ตารางวาโดยพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยผนังด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ 3 ซุ้มประตูและหน้าต่างเป็นซุ้มยอดเจดีย์มีลักษณะแปลกตาและงดงามรอบๆพระอุโบสถมีซุ้มเสมา 8 ซุ้มตั้งอยู่บนกำแพงแก้วเป็นใบเสมาคู่ทำจากหินอ่อนสีเทาสลักเป็นภาพช้าง3เสียนงวงชูดอกบัวตูมเสียนละ1ดอกเบื้องบนมีดอกบัวบาน3ดอกบนกำแพงแก้วด้านทิศเหนือและทิศใต้มีเกยอยู่ด้านละ4เกยใช้เป็นที่สำหรับประทับโปรยทานแก่ประชาชนในงานพระราชพิธีเรียกว่าเกยโปรยทาน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 10 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณห้องประชุมชั้น 11 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรีธีปิรัตน์รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารและผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานนำพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะเฝ้ารับพระราชทานพระนโยบายและกราบทูลถวายรายงานถึงแนวทางและการดำเนินงานด้านต่างๆเกี่ยวกับโครงการบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ที่ทรงจัดตั้งขึ้นและทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนในการนี้พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกราบทูลถวายรายงานแผนการดำเนินงานของกองทัพไทยโดยได้น้อมนำพระนโยบายไปสู่การปฏิบัติดังนี้ แผนที่การสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชาจุดที่สามารถก่อสร้างรั้วชายแดนและขั้นตอนการดำเนินการและเรื่องแบบของการก่อสร้างรั้วชายแดนถนนตรวจการและบังเกอร์บุคคล จากนั้นพลเอกชิดชนกนุชฉายาเสนาธิการทหารพลเอกสราวุธจันทร์พุ่มผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพลโทชาครบุญภักดีเจ้ากรมแผนที่ทหารและพลโทจุมพจน์นุรักเขต เจ้ากรมกิจการชายแดนทหารกราบทูลถวายรายงานแผนการดำเนินงานเรื่องแผนที่การสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีความยาวรวม798กิโลเมตรแบ่งโดยใช้สภาพภูมิประเทศตามธรรมชาติและได้ปักหลักเขตแดนไว้อีก74หลักเริ่มจากหลักเขตแดนที่1ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและปักหลักต่อไปทางทิศตะวันตกไปทางจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและสิ้นสุดที่หลักเขตแดนที่73อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยหลักเขตแดนแต่ละหลักจะปักไปตามลักษณะภูมิประเทศ สำหรับบริเวณที่วางแผนจะสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างหลักเขตแดนที่ 52-59 ในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีติดต่อกับอำเภอกอมเรียงจังหวัดพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาโดยจะกำหนดแนวเขตแดนเป็นเส้นตรงระหว่างหลักต่อหลักตั้งแต่หลักเขตแดนที่ 52-59 รวม 8 หลักระยะทางรวมประมาณ 8.4 กิโลเมตรและทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันในที่ตั้งหลักเขตแดน ในส่วนแผนการดำเนินงานจุดที่สามารถก่อสร้างรั้วชายแดนและขั้นตอนการดำเนินการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเห็นชอบให้สร้างรั้วในบริเวณที่ตกลงเรื่องเขตแดนได้ในพื้นที่ที่เหมาะสมรูปแบบรั้วที่จะก่อสร้างให้มีความเหมาะสมตามสภาพภูมิประเทศทั้งนี้มอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทยรับผิดชอบในการพิจารณาจุดที่จะดำเนินการสร้างรั้วตามที่กรมแผนที่ทหารเสนอนั้นคือบริเวณหลักเขตแดนที่ 52-59 อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยจะเริ่มดำเนินการบริเวณหลักเขตแดนที่ 52-54 ในส่วนเรื่องการก่อสร้างรั้วชายแดนออกแบบให้มีคุณลักษณะคงทนถาวรสามารถป้องกันการบุกรุกทำลายรื้อถอนหรือการลักลอบข้ามแดนทั้งการขุดลอดและการปีนข้ามเป็นรั้วสูง 3.5 เมตรครึ่งล่างเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปอัดแรงครึ่งบนเป็นตะแกรงเหล็กชุบอลูซิงค์มีความทนทานป้องกันสนิมได้ 80 ปีด้านบนวางลวดหนามหีบเพลงเส้นผ่านศูนย์กลาง 45 เซนติเมตรราคากิโลเมตรละ 7,360,000 บาทและมีการก่อสร้างถนนตรวจการผิวจราจรลูกรังกว้าง 5 เมตรราคากิโลเมตรละ 1,300,000 บาทรวมราคาก่อสร้างทั้งรั้วและถนนกิโลเมตรละ 8,660,000 บาท บังเกอร์บุคคลผลิตด้วยคอนกรีตคุณภาพสูงเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปสูง 2.1 เมตร กว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร ผนังหนา 15 เซนติเมตร ผ่านการทดสอบด้วยกระสุนและระเบิดขนาดต่างๆแล้ว ผิวบังเกอร์ได้รับความเสียหายเพียงรอยสะเก็ดประมาณ 2.5 เซนติเมตร ภาพรวมผลการทดสอบสามารถต้านทานแรงกระสุนและระเบิดได้เป็นอย่างดี ราคาพร้อมติดตั้ง 175,000 บาทต่อหลัง โอกาสนี้ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้กองทัพไทยดำเนินการได้ทันที ด้วยทรงห่วงใยในความปลอดภัยคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่รวมถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา
คือ หนูแล้วก็ ราษฎร ที่บริจาคเงินมาใน กองทุน หทัยทิพย์ ก็อยากจะช่วยเรื่อง ค่าก่อสร้างก็พยายาม ช่วย อยากจะช่วยใจหนูก็เป็นห่วง ทหารมากแล้วก็ห่วงราษฎร สร้างได้เลย ถนนส่วนที่สร้างได้ และอาจจะเผื่อไป สำหรับส่วนที่อาจจะสร้างได้ใน อนาคตอันใกล้ด้วยกำแพง ก็ คือ คิดว่า อยากให้ ไปก่อนเลยแล้วหนูก็ ขอบคุณที่มาให้ ข้อมูล แล้วหนูจะ จัด งบไป
กองทุนหทัยทิพย์จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนรวมพลังของคนไทยทั้งชาติเพื่อยกระดับความปลอดภัยและสร้างความมั่นคงสู่ชายแดนอย่างยั่งยืนโดยเร็วสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติเพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากับกองทุนหทัยทิพย์ผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชีเงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 229-3-03266-6 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี 229-4-29977-7 หรือสแกน QR Code ผ่านระบบ e-donation เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าหรือสอบถามรายละเอียดสำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้น 1 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โทร 025538616-19 ในวันและเวลาทำการ เวลา 15:28 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชโอรสารามในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรบนผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบ3หนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนผ่านแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่2แล้วถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ามีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทองเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงเป็นแม่ทัพคุมพลไปสกัดทัพพม่าทางด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรีได้เสด็จมาประทับแรมที่หน้าวัดจอมทองภายหลังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดจอมทองเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระอารามหลวงเมื่อแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้นการตกแต่งวัดส่วนใหญ่เป็นศิลปะแบบจีนแต่ยังคงความงดงามของศิลปกรรมไทยไว้อย่างกลมกลืนเป็นการประยุกต์ศิลปกรรมที่ประณีตและเป็นสัญลักษณ์แห่งศาสนสถานได้อย่างสง่างามปัจจุบันมีพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ทองดีสุรเตโชเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวม57รูป
องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดชัยนาทและสิงห์บุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,925 ชุดและสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็ก 71 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสัพพยาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสัพพยาพร้อมลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง2ครอบครัว จังหวัดชัยนาทมีพื้นที่ประสบภัยรวม 4 อำเภอ 18 ตำบล ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยจังหวัดได้จัดเตรียมความพร้อม เช่น จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับอำเภอ และระดับท้องถิ่น ประสานการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน โดยใช้เครื่องสูบน้ำ รถแบ็คโฮ เรือท้องแบน กระสอบทรายและถุงยังชีพ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานการประชุมสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ เพื่อติดตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย หาแนวทางป้องกันและบรรเทาเหตุในอนาคต โดยมีผู้ราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสัพพยาอำเภอสัพพยา จากนั้นเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 1,256 ถุง และถุงพระราชทานสำหรับเด็ก 36 ถุง ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัย และเจ้าหน้าที่ก่อนเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในตำบลชีน้ำร้าย อำเภออินบุรี 2 ครอบครัว จังหวัดสิงห์บุรีเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2568 มือพื้นที่ได้รับผลกระทบ 3 อำเภอ 6 ตำบล จังหวัดได้สำรวจและให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว ปัจจุบันสถานการณ์ส่วนใหญ่คลี่คลายแล้ว ทางนี้องคมนตรีเป็นประธานในการประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้าย โดยมีผู้ราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยองคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำในด้านต่างๆ และให้ทุกส่วนราชการประสานความร่วมมือกันในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษ พระราชทานพวงมาลาและพระราชทานเพลิงศพแก่ดาบตำรวจสมศักดิ์นาคเสนที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดปัตตานี ที่ฌาปนสถานเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางหน้าหีบศพดาบตำรวจสมศักดิ์นาคเสนซึ่งบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นแหล่งหลบซ่อนพักพิงของผู้ก่อการร้าย ขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้เกิดเหตุยิงปะทะขึ้น เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหากรุณาในการพระราชทานเพลิงศพแก่ดาบตำรวจสมศักดิ์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของดาบตำรวจสมศักดิ์อย่างหาที่สุดมิได้
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดชัยนาท พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมด้วยพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริณเรือนจำชั่วคราวเขาพลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเปิดโครงการกำลังใจครั้งแรกเมื่อปี 2553 เพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจแก่ผู้ต้องขังให้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ฝึกทักษะอาชีพสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตภายหลังพ้นโทษได้อย่างมีคุณภาพพร้อมกลับมาดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคมและไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ จากนั้นได้ร่วมเปิดร้านชุมชนคนพอเพียงเพื่อเป็นช่องทางจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรที่ผู้ต้องขังผลิตขึ้นเพื่อสร้างรายได้เช่นดินปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพน้ำส้มควันไม้โดยมีแผนจะพัฒนาให้ได้มาตรฐานโอท็อปและมาตรฐานสากลเพื่อเพิ่มมูลค่าและขยายโอกาสทางการตลาด เรือนจำชั่วคราวเขาพลองสังกัดเรือนจำจังหวัดชัยนาทเป็นหนึ่งใน5เรือนจำนำร่องการอบรมผู้ต้องขังโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อลดความแออัดในเรือนจำระบบปิดและฝึกวิชาชีพด้านการเกษตรกรรมและการบริการตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเตรียมความพร้อมแก่ผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษตลอดจนเป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้ประชาชนเข้ามาเยี่ยมชมปัจจุบันเป็นรุ่นที่ 17 มีผู้ต้องขังเข้าอบรม 102 คน ได้รับความร่วมมือจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตมอบหลักสูตรนักกฎหมายช่อสะอาดเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ด้านกฎหมายที่ทันสมัยตอบโจทย์บริบทของผู้ต้องขังเมื่อผ่านการอบรมสามารถนำใบประกาศไปเทียบโอนเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ได้หลังพ้นโทษ เรือนจำยังบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐจัดกิจกรรมให้ความรู้ฝึกทักษะอาชีพเพื่อให้ผู้ต้องขังมีความรู้นำไปประกอบอาชีพช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการดำเนินชีวิตหลังพ้นโทษตลอดจนร่วมมือกับสถานประกอบการรับผู้ต้องขังที่พ้นโทษได้ประกอบอาชีพสุจริตร่วมกับคนทั่วไปได้ในการนี้เยี่ยมชมมุมราชทัณฑ์ปันโอกาสสร้างอาชีพมุมปลูกกฎหมายใส่ปัญญาและฐานฝึกวิชาชีพอาทิการเลี้ยงปลาสวยงามการเลี้ยงแหนแดงการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายการทำปุ๋ยหมักและการทำน้ำหมักชีวภาพ ช่วงบ่ายเดินทางไปยังบ้านของนายจำเนียนมากเมืองบ้านเลขที่ 108/1 หมู่ที่ 2 อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทคนต้นแบบได้รับทุนส่งเสริมการประกอบอาชีพจากกองทุนกำลังใจมาประกอบอาชีพเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาและเผาถ่านปัจจุบันมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงสามารถใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลทั่วไปได้อย่างเป็นปกติสุขเป็นต้นแบบและเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตแก่ผู้ต้องขังที่กำลังจะพ้นโทษและก้าวคืนสู่สังคม
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์และมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ประชาชนที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภออัมพวาและอำเภอใกล้เคียงเนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยมีนายบูรณ์ ถาปนดุลรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีณวัดปากน้ำอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจโรคเฉพาะทางด้านสายตาพร้อมทางมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน300ชุดแก่ประชาชนที่เข้ารับบริการโอกาสนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง3คน
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่วัดจุฬามณีอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยังชีพพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์326 ถุงและมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางบาล 6,524 ถุงโดยมีศาสตราจารย์พิเศษดร.สุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาทำหน้าที่แทนประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานในพิธีพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงยางชีพพระราชทานกับอาหารสุนัขและแมวไปมอบแก่ประชาชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและสัตว์เลี้ยงที่รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งท่วมสูงไม่สามารถสัญจรออกจากบ้านเรือนได้สะดวก ในปี 2568 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดอุทกภัยน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ 3 ครั้งตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมถึงปัจจุบันโดยครั้งที่ 3 เกิดตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมถึงปัจจุบันยังมีน้ำท่วมขังอยู่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอำเภอบางบาลซึ่งมีพื้นที่ได้รับผลกระทบถึง 14 ตำบลจาก 16 ตำบลถนนหลายเส้นถูกน้ำตัดขาดบ้านเรือนสถานที่ราชการโรงเรียนและศาสนสถานได้รับผลกระทบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว